บกับผมจอบซันจอบซัน พบกับผมนะครับ อาส ศักดิ์นะครับ วันนี้นะครับเรามาคุยกันยามเย็นนะครับ ก็มาใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับ ก็ผักหรือผลไม้นะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราปลูกไว้เราต้องดูแลนะครับรดน้ำพรวนดินนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลนะครับ มันก็ไม่เจริญเติบโตงอกงามเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเจริญต้องดูแลนะครับ นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกถ่ายนะครับ ยังไงก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะครับสหัสแฟมิลี่นะครับ ท่านตรงนี้ท่าน จบตรงนี้ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้เดี๋ยวให้ลูกถ่ายนะครับ ถ่ายกล้องหลังนะครับ นี่ครับ อ่ะถ่ายกล้องมาเลย เราก็ทำไปเรื่อยๆ อันนี้ครับ ถ่ายช่วงนี้นะถ่ายช่วงโคนต้นไม้นะไม่ต้องถ่ายพ่อแล้ว ก็ เราปลูกมะเขือนะครับ วันนี้นะครับมะเขือถ่ายตามที่ทำอย่างนี้นะ อันนี้ต้นมะเขือนะครับ หรือว่าบักเขือนะครับ บักเขือยาวนะครับ อ่ะ จบหมดยานั่น เดี๋ยวไปเลยท้ายตอนมะเขือไป
ก็ไม่ได้ อ๋อก็ไม่ได้ ไม่หัวตก
แต่คนแรกที่คนก่อน อ่ะนะครับ บักเขือนะครับ บักเขือ หรือว่ามะเขือยาวนะครับก็ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับ ก็พรวนดินให้มันนะครับ ถอนหญ้าพรวนดิน สั่นไปในโยเถน้ำไปเลย พรวนดินนะครับ พรวนดินให้มันนะครับ ก็ ถอนหญ้าด้วยนะครับ ตัดกิ่งใบนะครับที่ว่าดูว่า มัน โคนต้นจนเกินไปตัดหญ้าออกให้มันนะครับ แล้วก็ ไปตามกิริยานี้นี่ตัด ถ่ายไปตามที่เราทำไม่ต้องถ่ายตัวเรา ไม่ต้องถ่าย ตามที่เราทำกิริยาบทเราหันไปไหนเราเอามันบิดไปไหนมันก็ต้องถ่ายตรงนั้น นะครับ ถ่ายไปตามที่ทำนะกิริยาที่ทำอะไรอยู่ตอนนี้ไม่ใช่โคนต้นก็โคนต้นนะมันดูเป็นว่าไม่มีชีวิตนะลูกนะ อ่ะ เสร็จอย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำนี่ปุ๋ยปลาหมักนะครับ ฉีดพ่นตรงโคนต้นนะครับ แล้วก็ยังผสมกับน้ำส้มฟันไม้นะครับช่วยอัตราในการ เกิดเชื้อราลดลงนะครับแล้วก็มีไตรโคโดมาผสมอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ ช่วยไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับในโคนต้นพืชนะครับ ไตรโคโดมานั้นมันเป็นราดีนะครับไม่ใช่ราไม่ดีมันก็คือเชื้อราเช่นกันนะครับ แต่ไตรโคโดมานั้นมันเป็นราที่ดีนะครับ เป็นราดีนะครับ ดูกิ่งก้านใบสวยงามเลยครับ รด ให้ชุ่มไปทั้งต้นเลยครับ นี่คือปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยหมักปลานะครับ อ่ะ มาดูต้นอื่นนะครับต้นอื่นด้วยไม่ใช่ต้นเดียวนะครับ ส่วนริมนี้ด้วยนะครับ ก็ ใบมันปลูกดินอยู่นะครับ แต่ส่วนใบที่ปลูกดินนี่ตัดออกเลยครับนี่ครับ ตัดออกเลยครับ มันมีใบที่ มันเกะกะโคนต้นนะครับ ก็ตัดออกนะครับ มันอุดมสมบูรณ์นะครับ รอดินไปกลบโคนต้นมันนะครับ โคนต้นตรงนี้นะครับกลบมันแล้วก็ เพื่อที่จะให้มันแตกรากตรงนี้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็ ตัดเอาวัชพืชออกนะครับ ดินร่วนดีนะครับ ตอนนี้ ก็ถมโคนต้นให้มันนูนขึ้นมานะครับ เพื่อที่ไม่ให้น้ำขังตรงโคนต้นนะครับ ต้องทำแบบนี้ตลอดแหละครับ อาทิตย์ละครั้งหรือ2 อาทิตย์ครั้งนะครับ ตกแต่งโคนต้นของมันนะครับ ยังมีอีกหลายต้นนะครับ ที่อาศักดิ์ปลูกไว้ก็เป็นร้อยต้นแล้วครับต้นมะเขือนะครับ แต่นี่8ต้นนี้ปลูกก่อนนะครับ มันก็โตนะครับ แต่ยังมีต้นที่ยังกบหลุมนะครับ เราต้องมาทำทุกวันนะครับ เวลาว่าง ปลูกแล้วต้องดูแลนะครับ ไม่ใช่ปลูกทิ้ง มันก็ มีปัญหานะครับ ปัญหาอะไรครับ คือปัญหา ที่มันเกิดจากวัชพืชบ้างนะครับ อันนี้คือปุ๋ยน้ำนะครับ ฉีดพ่นไปตรงโคนต้นนะครับ แล้วก็ ตรงใบนะครับ บางคนถามว่าทำไมนะครับมะเขือของอาศักดิ์นั้นสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าลำต้นใหญ่นะครับ แล้วก็ใบใหญ่นะครับ ก็นี่แหละครับ ก็ดูแลนะครับ ไม่ว่าใส่ปุ๋ยอะไรแหละครับ ถ้าเราใส่และไม่เอาใจใส่ใส่แล้วทิ้งขว้างไม่พรวนดินให้มัน นะครับ พืชนะครับ หรือต้นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันถ้าช่วยตัวเองไม่ได้นะครับ แม้กระทั่งผสมดอกก็ยังให้แมลงมาผสมให้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาใจใส่ดูแลอย่างดีเลยครับ เพื่อ ที่ว่ามันจะให้ประโยชน์กับเรานะครับ อ่ะเสร็จไปทีละต้นสองต้นนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละครับ นี่คือเกษตรอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวพอดินร่วนอย่างนี้เดี๋ยวไส้เดือนก็มานะครับใต้โคนต้นนะครับไส้เดือนก็มา ไส้เดือนมันมาทำอะไรรู้ไหมครับ มันก็จะมาเปลี่ยนนะครับ ไส้เดือนนี่ครับ มันจะมาเปลี่ยนอะไรครับ มันจะมาเปลี่ยน มันพอมันได้กลิ่นพวกปลาหมักนะครับ มันก็จะมาตรงโคนต้นแล้วครับ แล้วมันจะมาทำงานให้เรานะครับ ทำอะไรครับ ก็มาเปลี่ยนจากดินพวกนี้นะครับ จากให้เป็นธาตุที่พืชต้องการนะครับ ก็คือ พวกธาตุอาหารเสริมนะครับธาตุอาหารรองนะครับ และทำให้พืชนั้นสะสมอาหารนะครับ แล้วก็นี่ครับ ฝั่งนี้ครับ ออกดอกแล้วครับมะเขือนะครับ เราก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆแหละครับ นี่ครับอย่าลืมครับ ตัดแต่งกิ่งข้างล่างนะครับ ไม่ต้อง เห็นไหมครับ ใบมะเขือเนี่ย สมบูรณ์นะครับ ออกตัดใบออกนะครับ ใบใหญ่นะครับ สมบูรณ์นะครับ เราตัดใบออกนะครับ แล้วก็พรวนดินมากบโคนตรงนี้นะครับ โคนต้นดูใกล้ๆตากล้อง มากลบโคนให้ถึงระยะนี้นะครับ เพื่อที่จะกลบโคนต้นนะครับ บักเขือยาวนะครับ บักเขือยาวนะครับ มีคลิปมีบางท่านบอกว่าเอ้ยอาศักดิ์พูดอีสานให้ฟังหน่อย <laughs> อันนี้คือถ้าเป็นอีสานเขาเรียกบักเขือยาวนะครับ บักเขือยาว <laughs> ที่หมูเห่ามาปลูกนะครับ ปลูกเพื่อที่จะกินนะครับ ก็พูดได้ไม่เยอะนะครับ แต่รู้ว่าภาคอีสานนั้นเขาเรียกว่าบักเขือยาวนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สบายสบายกายสบายใจนะครับ เอาดินให้ร่วนนะครับ แล้วก็ฉีดโคนต้นด้วย น้ำหมักปลานะครับ มันมีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นหอมแบบปลาร้านะครับ น้ำหมักปลานะ ก็คราวนี้มันก็ยั่วยวนให้กับไส้เดือนนะครับ ที่จะมานะครับ ไส้เดือนนะครับ มันจะมากัดกินนะครับ จะมากินพวก มันหอมมันก็มานะครับ แล้วมันพอมันมากินปุ๊บเนี่ย มันก็เปลี่ยนจาก ดินที่ไม่มีค่า มันก็ทำให้ดินนั้นเป็นขี้ไส้เดือนนะครับ มันให้เป็นธาตุคราวนี้ มันแปลงจากดินกลายเป็นธาตุนะครับ เราทำต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับผม นะครับ บางคนถามอาศักดิ์ว่าเอ้ยแล้วจะตัดออกทำไมใบพืชอย่างเงี้ยนะครับ การที่เราตัดใบพืชออกอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้อะไรครับ เห็นไหมครับ ใบนี้เปราะนะครับ เห็นไหมครับ ใบนี้นี่ถ้าเป็นใบผักนะ หักนี่ปุ๊ปุ๊ปุ๊เลยครับ ดูดูดูครับท่านดู เอ๊ะนี่ถ้าเป็นใบผักนี่กรอบกรอบนะครับ แต่นี่มันเป็น ไม้นี่เขากินผลนะครับมะเขือเนี่ยเขาจะไม่ มะเขือเนี่ย เขาไม่ใช่ไว้กินใบนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่า มันสมบูรณ์ไงครับ นี่ถ้าคะน้านี่ต้นลำต้นแค่นี้นะคะน้านะที่อาศักปลูกอยู่นะแต่ปีนี้ไม่ได้ปลูกคะน้านะ เพราะมันได้ปุ๋ยหมักอย่างดีนะครับ ขนาดลำต้นใหญ่นะหักปั๊วปั๊วปั๊วเลยครับ นี่ขนาดใบมะเขือนะท่านดูครับ ว่ามันอุดมสมบูรณ์นะครับ เรากบโคนต้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราพรวนดินใต้โคนอย่างนี้นะครับ เพื่อ ที่จะให้รากมันจะได้ขยายขึ้นมานะครับ เพราะว่าคราวนี้นะครับ เราก็รดน้ำนะครับ น้ำนี้เป็นน้ำปุ๋ยนะครับ น้ำปุ๋ย เป็นน้ำที่อาศักทำมาจาก ปุ๋ยหมักปลานะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของไตโคโดมาด้วยครับ ไตโคโดมาแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ มาครับว่างๆก็มาเบิ่งมาเว้ากันเด้อพี่น้อง ว่างๆก็สิมาเว้ากันมาเบิ่งกันการทำเกษตร ทำแล้วมีความสุขนะครับทำให้มีความสุขนะครับเกษตร ทำให้มีความสุขทำแล้วไม่มีความสุขให้มีทุกข์นะครับ อย่าให้มีทุกข์นะครับ ย่ามเย็น ย่ามแรง ย่ามแรงเด้อพี่น้องเฮามา ปลูกผักพืชสวนครัวกันเด้อ ปลูกกินเองนะครับปลูกเองกินเองนะครับผักออร์แกนิกนะครับไม่ต้องซื้อใครนะครับดูต้นนี้ครับสมบูรณ์มากเลยครับ สมบูรณ์มากเลยครับ สมบูรณ์นะครับดูข้างบนนะครับ นี่นะครับ ปุ๋ยหมักพวกนี้นะครับฉีดพ่นทางใบนะครับ มันเริ่มเป็นดอกแล้วครับออกลูกแล้วครับต้นมันใหญ่นะครับสมบูรณ์นะครับมาดูนะครับนี่เกือบ เท่าหน้าอกอาศักแล้วครับเดี๋ยวมันจะสูงขึ้นอีกนะครับต้นมะเขือยาวนะครับบักเขือยาวครับบักเขือยาวมาเบิ่งกันเด้อบักเขือยาวอันนี้ต้นเล็กนะครับฝั่งนี้ เป็นต้นเล็กนะครับ ฝั่งนี้คือต้นเล็กนะครับเราเพิ่งปลูกไว้นะครับแต่เมื่อต้นเล็กเราก็ต้อง นะครับ บักเขือยาวนะครับบักเขือยาวนี่ต้นนี้ยังเล็กอยู่นะครับก็บักเขือยาวคือกันเด้อบักเขือยาวคือกันนะครับ อันนี้ ปลูกได้ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ แต่มันเริ่มติดแล้วครับเพราะมันไม่เหี่ยวแล้วครับตอนนี้ ก็ปลูกไว้เรื่อยๆนะครับ เขือยาวบักเขือยาว ก็รดน้ำอย่างนี้นะครับ อันนี้คือน้ำปุ๋ยนะครับน้ำปุ๋ยหมักนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูปุ๋ยหมักกันนะครับว่าปุ๋ยหมักได้จริงหรือเปล่ามาดูครับมาดู บางท่านบอกว่าเอ้ยมันปุ๋ยหมักจริงเลยอาศักโกหกหรือเปล่า อย่างคน มาดูครับมาดู อ่ะ เดี๋ยวอาศักดิ์จะให้ดูนะครับปุ๋ยหมักตรงนี้ลูกถ่ายนี้ อันนี้ปุ๋ยหมักปลานะครับที่อาศักดิ์เอามาใช้ในสวนนะครับ นี่ครับ มีหนอนนะครับหนอนพวกนี้เขาเรียกว่า แมลงนะครับแมลงวันลายนะครับมันจะไม่ หนอนพวกนี้ครับมันจะไม่แปลงเป็นแมลงวันแล้วครับเพราะว่า มันโดนจุลินทรีย์เข้าไปน้ำตาลเมาหลาบบ้างแล้วก็ พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้คือ น้ำพวกนี้มันหมักมาเกิน2 ปีแล้วครับประมาณ2 ปีแล้วครับแต่อาศักดิ์ก็เติมอาหารให้กับมันนะครับก็คือเติมน้ำตาลเมาหลาบนะครับมันก็เกิดเป็น จุลินทรีย์ครับ อ่ะ อันนี้นะครับเราสามารถกรองแล้วเอาไปให้ไก่ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับอาศักดิ์ให้ดูนะครับว่าเราไปให้ไก่ยังไงนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวนะครับอาศักดิ์จะเอาไปให้ไก่ให้ดูนะครับ ว่าจุลินทรีย์พวกนี้เอาไปให้ไก่นะครับไก่มันชอบนะครับ เห็นไหมครับ แมลงวันลายพวกนี้มันไม่เป็นแมลงแล้วครับตัวนี้เพราะว่า มันเจอกับ น้ำหมักของเรานะครับจุลินทรีย์ที่เป็นปุ๋ยหมักเลยครับตอนนี้ ในเมื่อมันมีสารอาหารนะครับ ในนี้นะครับไอ้พวกไก่ไอ้พวกหนอนพวกแมลงมันก็มาไข่เช่นกันนะครับ แต่พอไข่แล้วนะครับหอมนะครับหอมกลิ่นหอม พอไข่แล้วมันก็ไม่ฟักเป็นตัวแล้วครับ แมลงพวกนี้มันจะไม่ฟักเป็นตัวเลยนะครับอันนี้คือปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมักปลานะครับ อ่ะมาดูนะครับว่าเราไปให้ไก่นะครับไก่มันกินหรือเปล่ามาดู เพราะในสวนนี่ เลี้ยงไก่ด้วยนะครับ แต่พวกหนอนพวกนี้มันจะไม่ฟักเป็นตัวนะครับ นะครับนี่เรามาให้ไก่นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวไก่มันมากินนะครับ อ่ะ ไก่มันคงอิ่มนะครับเดี๋ยวมากินเองนะครับ มา สั้น ท้ายคลิป นะครับนี่เวลาเราใช้นะครับ นี่น้ำประมาณ ในนี้ก็เดี๋ยวตักน้ำก่อนนะอาศักขออนุญาตตักน้ำแป๊บนึงนะครับน้ำ2 ลิตรนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ น้ำ2 ลิตรใช้ประมาณนี้นิดเดียวนะครับสาดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ อีกหน่อยนะครับ อีกเยอะไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตอนนี้ มันไม่มีความเป็นกรดแล้วครับ มันมีความเป็นด่างแล้วครับ คือมันเกินอายุเกินมาประมาณ2 ปีกว่าแล้วครับ มันจะลดความเป็นกรดแล้วครับ แล้วมาดูนะครับน้ำที่อาศักใช้ผสมนะครับ ก็เป็นน้ำบ่อเช่นกันนะครับ ไม่ใช่น้ำบาดาลนะครับ น้ำบ่อเนี่ย มันมีนะครับ เนี่ย กามาเคเร่งเลยพอได้ล้นบ่อ เอามาครับมา มันเป็นน้ำบ่อนะครับ ถ้าแนะนำให้เอาน้ำมาผสมนี่ครับ เป็นน้ำบ่อดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นน้ำในแหล่งน้ำจากธรรมชาตินะครับ ที่จะมาผสมปุ๋ยหมักพวกนี้นะครับ จะมาผสมปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยหมักปลานะครับ ก็ต้อง น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ดีที่สุด นะครับ เช่นน้ำคลองครับ น้ำบ่อครับ น้ำคูครับ น้ำเหมืองอะไรก็แล้วแต่นะครับ น้ำอะไรก็แล้วแต่ที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ต้องมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติเท่านั้นนะครับ เฮ้ยครับเดียวเนาะ ลืมซะเลย มาครับ มาต่อนะครับเดี๋ยวพอน้ำหมักนี่ไม่พอนะครับ ก็มีน้ำนะครับเดี๋ยวอาศักให้ดูนะครับ เราฉีดช่วงเย็นนะครับเราก็มีน้ำอีกน้ำหนึ่งนะครับ ก็คือนะครับ ดูครับเราฉีดช่วงเย็นเนี่ยเราก็ต้องมีน้ำอีกชนิดนึงครับอันนี้คือ น้ำ ไตรโคโดมานะครับ ไตรโคเดอร์มาที่เราละลายน้ำเอาไว้นะครับ ก็ใส่ไปด้วยนะครับเพราะเราฉีดช่วงเย็นนะครับเราก็ต้องการให้ ไตรโคเดอร์มาพวกนี้นะครับ ไตรโคเดอร์มาก็คือ เห็นไหมครับเห็นราไหมครับ ราสีเขียวนะครับเป็นรานะครับเป็น ราดีนะครับ ไตรโคเดอร์มาก็คือ ราดีนะครับ ไตรโคเดอร์มาก็คือราที่ดีนะครับที่จะไปกัดกินนะครับ ราที่ไม่ดีนะครับ รานี่มีสองชนิดนะครับราดีแล้วก็ราที่ไม่ดีนะครับ ไตรโคเดอร์มาครึ่งแก้วนะครับใส่เข้าไปนะครับ อ่ะ ไตรโคเดอร์มานะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้คือน้ำไตรโคเดอร์มานะครับ ใส่ไตรโคเดอร์มาแล้วก็น้ำหมักปลานะครับ เราเพื่อพรวนดินไปแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับ เพื่อที่จะให้ไส้เดือนนั้นนะครับมันมาอยู่ ในสวนของเรานะครับมาลูก อันนี้คือหลักการนะครับในการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ต่อไปครับต่อครับมาเรามาใส่พรวนดินนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นนะครับ บักเขือนะครับที่เราเพิ่งปลูกนะครับบักเขือยาวนะครับบักเขือยาวนะครับ ก็ฉีดพ่นลงไปเลยครับปุ๋ยนะครับปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยหมักปลานะครับแล้วก็มีไตรโคเดอร์มานะครับ กบหลุมลงไปนะครับ พอแล้วครับแค่นี้ ก็พอแล้วครับไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวอีก 2-3 วันแล้วก็มาทำลักษณะนี้อีกนะครับ ต้องดูแลมันให้ดีนะครับ อันนี้ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่นะครับ ก็คือกันนะครับ บักเขือยาวนะครับ บักเขือยาวคือกันเด้อ อันนี้ก็คือบักเขือยาวเด้อ ต้นนี้เรากลบหลุมแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นนะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับ ตรงโคนต้นนะครับ แล้วก็ตรงใบนะครับ โอเคนะครับ เหตุผลนะครับที่เราต้องเอาใบออกนะครับ เอาใบออกแล้วหยิกก้านที่ว่าไม่สมบูรณ์ออกนะก็คือ ใบพวกนี้ล่างๆพวกนี้เอาออกนะครับ เพื่อให้ลำต้นนั้นโปร่งโล่งสบายนะครับ เพื่อให้แสงแดดเข้าถึงนะครับ ลำต้นนะครับ แล้วก็เพื่อให้ลดที่ว่าใบพวกนี้ที่ว่ารากมันจะเอาสารอาหารไปเลี้ยงใบพวกนี้ มันก็ลดขึ้นนะครับ ลด มันก็จะไปส่งไปเลี้ยงลำเลี้ยงยอดเลี้ยงลูกแล้วครับ คราวนี้นะครับ เพื่อลำต้นให้มันลำต้นมันใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ใบที่อาศักดิ์ตัดมานี่ครับ กรอบนะครับ หักเลยครับ เห็นไหมมันสมบูรณ์มากเลยครับ เห็นไหมครับ มันสมบูรณ์นะครับ นี่ถ้าเป็นต้นผักเนี่ยโหสุดยอดเลยครับ กินได้ทั้งต้นเลยครับ อ่ะต่อนะครับต่อ และนี่ก็ต้นนี้นะครับ อันนี้ต้นนี้เพิ่งปลูกนะครับ เราก็ปลูกไปเล่นไปทั้งวันทั้งพอเราทำวันละครึ่งชั่วโมงนะครับ วันละชั่วโมงก็แล้วแต่เหนื่อยก็พักนะครับ ทำเกษตรเนี่ยอย่าทำให้มันเหนื่อยเกินนะครับ ก็ฉีดพ่นไปเลยครับ อันนี้คือล่อนะครับ ปุ๋ยหมักพวกนี้มันจะล่อพวกไส้เดือนนะครับ ให้มาทำงานให้กับเรานะครับ คือพอมาปุ๊บมันก็เปลี่ยนจากดินกลายเป็นธาตุนะครับ ไส้เดือนนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็กลบหลุมไปอีกนะครับ พอต้นมันยืดขึ้นมาเราก็กลบไปเรื่อยๆเหมือนต้นใหญ่นี้นะครับ นี่คือหลักการดูแลนะครับ ต้องดูแลทุกวันนะครับ นี่คือหลักการการดูแลนะครับ ต้นไม้ทุกชนิดต้องดูแลอย่างนี้นะครับ ต้องตัดใบที่